สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับเช้าวันใหม่นะครับวันที่สองนะวันนี้ผมและพี่อายุก็จะไปต่อมเติม ที่พัด นะครับผมวันนี้มาแล้วว่าทำ เราสองคนนะจะมาตัดไม้ ไม้ ไม้นวลหรือไม้อะไรผมก็เรียกชื่อไม่ถูก ใช่ไหมพี่อายุ
ครับ
นะเช้านี้เราจะตัดไม้
ครับสวัสดีครับ
เช้านี้เราจะเอาไปเออทีเดียวเลยนะ
ครับ
ไปแล้ววันทันนี้นะเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องลงมาตัดครับเพราะว่าไกลมากนะครับพี่นะแต่คราวนี้เราก็มากันสองคนว่าน้องเชนอะว่าจะมาที่หลังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเขาจะตามมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่นะ
ครับ
นี่ ไม้ไผ่ก็อยู่นี่นะครับเราจะพาไปตัดก่อนนะครับผม
เฮ้ย
นี่ก็เอาเลยนะ
เอาเลย เอาที่เอาได้เอาหมดแหละ
วันนี้โมโหใครมาพี่ชา ฮะ โมโหกับเมียมาเหรอ <laughs> เมียทำยังไง
ไปเลยไปเลย
อ๋อไม่ไม่คุยละ
คือแล้วไม่มีอารมณ์คุยแล้ว
อ๋อไม่มีเราคุยแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอ่อเอาไปทำไม้ฟากนะครับผมถือว่าจะต้องไปสับอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้คิดว่าน่าจะเสร็จนะฮะ ซึ่ง เรามากันด้วยสามคนนะครับผม ก็ฝนไม่ได้ตกนะในช่วงเช้าเนี่ยแต่ช่วงเย็นนี่ต้องระวังหน่อยนะครับผม เนาะ โอเคก็เดี๋ยวเราเนี่ย ตัดให้มันเป็นท่อนๆให้มันเท่ากันนะฮะเดี๋ยวเราจะได้แบกไป กลับไปทำที่พักนะครับผม อันนี้
ถ้าสองสองมือสี่มือก็แล้วแต่อาจารย์ ผมทำได้แค่นี้ พี่น้อง ฮะ
นะ
ดูได้ให้ชู
เตรียมมาแล้ว
จ้ะเอาบ่
ผมกว้างนะนี่ มาบ่อยอย่าง ผมบอกไปถ่ายให้ทุกวัน
ไก่ ไก่ แต่ว่าหนึ่ง
ใช่
หนึ่งเหลือก่อนหนึ่งเหลือ
มันกลายเป็นอย่างนี้ ตาเลยพี่ชาย
ฮะ
หมด ผมว่าจะเจอจะได้อะไรเนี่ย
อะไรอะไรมาปาก
เจอมาได้
ตัวตาแบบนี้เราแบบโบราณแบบทุกคน
พอน้องพ่อไปยันเนี่ยมันก็บ้าเขาด้วย
พวกนี้มีเป็นมีที่จ้างคู่ก็วันนี้ของตัวฟ้า
ก็คู่จะดอน อืม โอ้บุญยบ้าเหรอวะ เนี่ยแกที่จะอ๋อดูท่าซ้อมอ่ะเอ้ดัดอันนี้โดรัน
อันนี้แต่ตัวเราเล่นเขาตายอย่างนี้
เดี๋ยวเช้าตอนนี้ ตอนละทอเนี่ยเก็ถาวะ เนี่ยพลาสติกบอกว่า หมดศรัทธาเลย ถ้าไม่เถียงนี่คือเรื่องจริงนี่ แม่มันจะมีมันหนี
โอ้นี่โยเขาเรือพี่อยู่ นี่โยเขาเรือหรือเปล่า
เออนี่ก็เอาตัวยังไง
เรือเลย อืม
โยนให้เรา
จะเจ้ากันมา
เจ้าหรอ
เออตัวมีข้าวมาหรอ ก็หลับเรียบ หนักไหม โอ้โหเดี๋ยวนี้พี่ชาแข็งแรงเว้ยเนี่ยวางตรงนี้ไงพี่
ทีเดียวเลย
เออทีเดียวเลย
จะเอาแล้วไล่ตีทำไมอ่ะ
ใช่ไหม
ทีเดียวเสร็จ
ไม่ต้องเยอะใช่ไหม
อืม
ไม่ต้องเยอะ พี่ชาบอกไม่ต้องเยอะ
เนี่ยว่าเหนื่อยเลย
ฮะ
เหนื่อยเลย
เหนื่อยที่ไหนหรอ
อ่ะ พี่จะบอกว่าจะนุ่มอยู่ไหม
จะมาคั่วอะไรที่เหนื่อยเหนื่อย
อ่ะ
มันไม่มีอะไรเหนื่อย
พี่จะบอกว่า ก็ตอนนี้ผมกับพี่อายุก็ได้เอาไม้ ฝ้าที่ว่าตัดไปผ่านไป
อันนี้ไม่ใช่ไม้ฟ้าอันนี้ไม้ไม้ซี่
ซี่เนี่ย อ๋อ ไม้ซี่นะครับผม
ถ้าไม้ฟ้านี่มันเป็นท่อนเดียวสับให้ละเอียดนะฮะแล้วก็แผ่ออกมาจะเป็นไม้ฟ้าแผ่นเดียวนะครับ
อืม ก็ ระหว่างทางนี้นะพอผมมาตัดแล้วก็น้องแชร์ก็มาตามมาที่ไรได้ช่วยเราแบ่งต้นไม้นะครับ
อืม ตามมาที่หลังครับผม อืมหนักมากเลยนะดูอย่างนี้นะ
ดีนะ ก็น่าอยู่ครับ ก็เลย
อ้าวพี่ชาเอ้ยไม่ใช่อายุงทอดทำไมอ่ะ
อืม มัน
เสียบน้ำไม่สนุกครับ
อ๋อ
นี่นะครับพี่นะวันนี้น่าจะเพียงพอนะแล้วสามมัดนี่นะ
อืม
ใช่ไหมพี่อายุง
น่าจะพอครับ
ถ้าไม่พอก็ไปตัดเพิ่มนะ
ครับ
อืม
วันนี้อายุงไม่ค่อยยิ้มเลยเป็นไรไม่รู้
นี่ เพราะว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนมั้งเขาบอก
ไม่ได้ฉีดวัคซีน
วิตามินอ่ะ
วิตามิน บี สิบสองเหรอ
อืม น่าจะใช่ใช่ไหมพี่อายุ
<laughs>
ครับวันนี้รับสามคนนะครับว่าต้องทำให้เสร็จนะครับ
อืม
ก็เหลือข้างในระเบียงที่เก็บลุงเท้าหรือว่าอายุนะเรียน
จะทำอีกเหรอ
ทำอีกน้อยหนึ่งอาจารย์
อืม
ตรงนี้นะบริเวณเนี้ยถ้าประมาณเมตรนึงพอ
อืม ครับผมเดี๋ยวทำห้องน้ำให้ผมด้วยนะ
ได้ห้องน้ำเนี่ยเหรอห้องน้ำเนี่ย
อ่าคุณลุมให้ผมด้วย
ไม่ได้จะขึ้นไปนุ่งเลย
อ่า
ย่อไม้นี่นะ
อ๋อทำเพิ่มอีกข้างบนนะ
นะครับ ทำเพิ่มข้างบนในชั้นหนึ่งครับแล้วก็จะให้อาจารย์
<laughs> อ่า
ทำกับข้าวกินนะครับ
ได้เดี๋ยวผมทำกับข้าวให้ อ่ะอย่างเงี้ยผมทำแล้ว ก็กินอร่อยสิ
ก็อร่อยไม่อร่อยก็เราก็ต้องบอกถ้าอร่อย
ครั้งที่เราหมดเกลี้ยงเลย
ก็หมดเนี่ยหิวไงถ้าไม่หิวเนี่ยกิน
หิวใช่ไหมไม่หิวไม่ใช่หรอก
ก็หิวไงก็บอกว่าอืมอร่อยอยู่แล้ว
มันเป็นเพราะว่าผมเนี่ยทำอาหารอร่อยไงพี่ก็เลยต้องกินให้หมดไง
แต่ว่าโซ่พี่อยู่ไม่ได้พี่อยู่เนี่ยโหซิมือโหซิมือ
เหรอ
อืม
ผมยังไม่เคยกินเลย
แต่ว่าซิมือเนี่ยมันต้องพูดถึงเลยนะ
สงสัยต้องลองชิมดูสักครั้งนะ
ต้องให้พี่อยู่ทำกับข้าวกิน
อืม
โอเคไหม
อายุไม่พอใจแล้วพูดอย่างเงี้ย
อืมอะไร
ยิ้มไม่ออกช่วงนี้
ไม่รู้ว่าช่วงนี้พี่อยู่ดูน้ำเครียดๆด้วย
อืมเครียด พี่ชาปั่นมากเกินไปเปล่า
สงสัยจะไม่ได้
เครียดด้วยเหรอ
อืม
สงสัยจะไม่ได้ชีวิตวิตามินซี บีสิบสองหรือเปล่าพี่อายุ
ครับ
อ่า
ครับ
พี่ชาก็กำลังก่อกองไฟนะครับเพื่อที่จะไล่แมลงต่างๆที่อยู่ในแถบบริเวณใกล้เคียงนี้นะครับผมเนาะ นี่ แล้วก็อายุงก็กำลัง จับตอกนะครับผมเพื่อที่จะมัดนะฮะนะ เราลงมือทำกันดีกว่านะครับผม นิดหนึ่งนะอายุง ผมยืมมีดหน่อยดิ
มันเริ่ม อาจารย์มันต้องตัดแล้ว
ไม่ต้องหรอ อ๋อโอเค
เดี๋ยวใช้งานต่อ
โอ้ เอาไว้ใช้งานต่อใช่ไหม
อืม
อ่านี่ โอ้ ของอายุงนี่กระทัดรัดเล็กๆน่ารักมากเลย น่าจะพอมั้งนี่
พอแล้วโอ้ย เชื่อ ไม่ได้มาก็คือแบบนี้เลย
ได้อย่างนี้ก่อนดิ
ไหมนี่ไม่ได้สลัดเลยเมื่อวานเนี่ย
อืม
หนักบอก
กับหัวกับหัน
อืม ก็สลัด
นะ มีแล้วเป็ดฟรีเลย ก็พี่คิดจะเรื่องมั้ง
มันก็เลยว่าหมดแบบอะไร หมอ นี่ก็คือพี่อายุก็จะทำที่นอนใช่ไหมพี่อายุ
ครับ
อ๋อ จะนอนใกล้ๆพี่พี เอฟ ซีใช่ไหม
ครับ
อืม นี่พี่อายุก็จะทำที่พักที่นอนที่นี่นะ เพราะว่าเราต้องกลับไปชิดนะครับผม จางก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับเพราะว่าจางก็ไฟอยู่ครับ เพื่อไล่ยุงไล่แมลงเนี่ยใช่ไหมจาน
ใช่ครับก็ไฟยากมากเลย
ก็ไฟ อ๋อ
นี่เพราะว่าฟืนเนี่ยเห็นไหมมันชื้นนะมันอมน้ำอยู่ข้างในแล้ว
ข้างนอก อืม
แล้วก็ไม้อย่างอื่นเนี่ยมันก็ไม่มีแล้วนะ
ใช่
ไม้ไผ่ก็ไม่มีด้วยนะครับ เนี่ย
แต่ว่ามัน มันก็ไม่ยากหรอกจ้าเมื่อก่อนเนี่ยพี่อยู่ก็ไฟบนน้ำเลยอยู่ติดเลย
ใช่เหรอ
ใช่
ก็ให้ดูหน่อยดิ
ได้เราให้ว่างๆกันนะ พอช่วงนี้ยัง
อ่ะแล้วตอนนี้ไม่ว่างเหรอ
ตอนนี้ไม่ว่างนะครับ ตอนนี้ไปตามกล้องอยู่ครับพี่นะผมก็ได้มาทำไปเสร็จที่เรียบร้อยเลยครับอันนี้ตรงไอ้ไม้นี้ผมจะทำเป็น
ทำไมอ่ะผม
พาไปนะครับไปชิดนะครับอะไรเสาเนี่ยก็ผู้แปลครับไอ้เสานี้กับไอ้เสาตรงนู้นกับไอ้เสาต้นนี้นะครับผม นี่เสร็จที่เรียบร้อยเลยครับผม อืมก็ติดแต่อยู่ใกล้ๆครับริมน้ำแล้วนะครับผม ร้านทานน้ำเนี่ยนะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับผม สบายครับก็พี่เพียพี่ก็อยู่อยู่ด้านนู้นนะครับมันก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับผม
ทุกวันเลยแต่อาจารย์เนี่ย เย็บยาเขาเย็บยาอ๋อเราอยู่ทุนเนี่ย แต่มันไหนมั่ว
ครับพี่ๆเราจะเรากินข้าวเสร็จนะครับผมแล้วก็ได้รอนอาจารย์ต้มน้ำร้อนนะครับใช้เวลาก็นานพอสมควรนะครับก็จะได้ดื่มกาแฟนะครับนี่เลยแล้วก็ ตอนนี้ชงกาแฟอยู่นะครับ
ทำเพื่อพี่ไง
ขอบคุณครับ
ต้มน้ำไง
ครับเรากินกาแฟเสร็จแล้วก็ อีก เก็บคำของเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านเลยอาจารย์นะ
ใช่ครับผมก็กว่าจะได้
กินกาแฟ
เอ่อกินกาแฟเนี่ยผมก่อไฟประมาณครึ่งชั่วโมงก็เกือบเกือบชั่วโมงละ
กาแบบ
ได้กล่าวอ่ะ
<laughs>
เลยนะครับพี่อายุบอกว่าชั่วโมงกว่าอ๋อสองชั่วโมงนะ
ครับผม ใช่ครับก็
แต่ว่าขอบคุณมากนะที่ทำเพื่อพี่นะ
ครับผมด้วยความยินดีครับ นี่ถ้าไม่ใช่พี่ผมไม่ต้มนะ
รอ
อืม
แต่จริงๆแล้วจากก็อยากจะกินเหมือนกันนะ
ก็อยากกินด้วยแหละ
ใช่ไหมพี่อายุ
ครับ
อืม
อืม
เราต้องรีบออกจากป่าแล้วเดี๋ยวฝนตกให้เรา
รอให้ฝนตกเสร็จดิ
อืม
เอาก็ล้าวิวก่อน
น่าจะตกมืดกันเลยทีเดียว
อายุ พี่อายุครับช่วยหน่อยครับ ครับพี่ๆตอนนี้เราก็ได้ พักผ่อนหายเหนื่อย แล้วก็กินข้าว กินกาแฟ
กินยา แล้วก็กินยา
<laughs> กินหมูกินมะเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ใช่ครับ
หลังจากนี้เราก็ คนต้องเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับพี่นะ
ครับ
ก็ที่โรงเรียนนี่ก็มีเพียงครั้งนี้นะครับนะ
ครับผมก็ ในวันนี้เนี่ยเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับผมทำมาพักก็น่าจะสะดวกสบายแล้วนะครับก็ต้องยกเครดิตให้กับอายุงแล้วก็พี่ชานะที่มาทำ
ครับ อืม
ล่วงหน้าก่อนนั้นนั้นนะฮะขึ้นโครงเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะผมเองก็เป็นเอ่ออีกวันหนึ่งที่ผมมาช่วยแบกเอ่อไม้นะครับผมก็เล็กๆน้อยๆนะครับมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเพื่อที่จะต้อนรับพี่ๆที่มาจากสิงคโปร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าก็ถ้ามาเนี่ยพื้นที่สะดวกสบายนะครับผมไม่ต้องนอนบนพื้นเพราะว่าบนพื้นเนี่ยช่วงนี้ฝนตกทำให้ทากเนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตะขาบด้วยนะสิ่งที่มีพิษนะฮะก็ทำไว้เพื่อความปลอดภัยไว้ ครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ฝากพี่ๆเนี่ยเป็นกำลังใจกับพี่ชานะครับผมอายุงนะฮะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามสิ่งสำคัญเลยนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งเสียงยังไงนะ
ติ้งติ้งติ้ง
อือหือ
บ๊ายบายว่าพี่อายุ
ครับสวัสดีครับ
อืมก็พี่ๆคนไหนอยากจะมาเที่ยวนะครับก็ติดต่อมาทำพี่อายุได้เลยนะครับ อย่างเช่นในป่ารักกันเลียที่ไหนก็ได้นะครับผมบ๊ายบาย